โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่กับเกมตีตุ่นครับไป ทุน 2,000 ตี <coughs> ผมตี5ก่อนนะครับไป ผมเริ่มจากตี5ก่อน ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆ อุ้ยตัวใหญ่มา1ตัวสวยครับ สวยครับ มาอีกมาอีกกระต่าย สวยโอ้ยตัวใหญ่มาอีกตัวนึงสวยอยู่ เอ้ยไม่มาแล้วเหรอ สวยกระต่าย อุ้ยกระต่ายมันน้อยจังอะ ปกติกระต่ายมันได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ กระต่ายคูณ3ไม่เหรอ ไอ้แค่ตุ่นนี่ยังได้เยอะกว่าอีก เอ้ยตัวใหญ่มาหน่อย ใส่ตัวโบนัสด้วยเท่าไหร่อ่ะ90เหรอ โอ้ไม่มาแล้ว อ๋อถามจริง เอ้ยมาหน่อย ตัวใหญ่ตัวนึง โอ้ยเชี่ยได้แต่ตัวเล็ก ได้ตัวเล็กยาวๆเร็วดิ โอ้โหตัวเล็กก็ไม่แตก ไม่ใช่ของเรา โอ้ยต่ำกว่าพันแล้ว
Gentlemen.
ร้อยเดียวสองตัวใหญ่เนาะเออโอ้ใช่เฮียอะไรนะไม่ใช่ ตัวใหญ่มาตัวนึง ชิปหายแล้วทุกคน
Gentlemen.
ชิปหายแล้วไอ้เชี่ยไม่มาแต่ตัวเล็กว่ะ ดูดิ โอ้ไม่มาตัวเล็กว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่เป็นไรอะ ออกหน่อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ออกหน่อย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ตัวใหญ่ไปมาเลยกบ โอ้โหเหี้ยเกือบแล้ว เรียบร้อยทุกคน ลาไปก่อนครับตียากจริง